สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ลุ้นเจอน้องมาวิน ลุ้นเจอน้องมาวิน สแกนเจอวัตถุต้องสงสัยในความลึก 108 เมตร จากเหตุการณ์น้องมาวินอายุ 18 ปี พลัดตกเจ็ตสกีในอ่างเก็บน้ำเขื่อนศรีนครินทร์จังหวัดกาญจนบุรี วันนี้ก็ครบ 11 วัน ในการค้นหาอย่างสุดกำลัง โดยทีมค้นหาพยายามดำน้ำจนทั่ว แต่ยังหาไม่พบ และทางด้านนางสาวเกษราหรือเก๋เฟื่องฟู คุณแม่ของน้องมาวิน ได้มาปักหลักนอนที่แพใกล้กับจุดที่ลูกชายพลัดตก หวังว่าจะมีปาฏิหาริย์ ซึ่งทำทุกวิถีทางในการค้นหาลูกชาย ไม่ว่าจะเป็นทางวิทยาศาสตร์ หรือแม้แต่ทางไสยศาสตร์ ล่าสุดยังไม่มีวี่แวว ล่าสุดเวลา 11:30 น.นายธนยศ หิรัญเนตร นายอำเภอศรีสวัสดิ์ได้ร่วมลงเรือตรวจการที่ติดตั้งเครื่องซาวเดอร์โซน่า เมื่อเรือออกปฏิบัติการได้ทำการสแกนพบวัตถุต้องสงสัยใต้น้ำในระดับความลึก 108 เมตร ทำให้ชุดปฏิบัติการกู้ภัยใต้น้ำเตรียมตัวปฏิบัติการดำน้ำ โดยจะส่งโดรนใต้น้ำ2เครื่อง ลงไปตรวจสอบก่อนว่าวัตถุต้องสงสัยนั้นเป็นน้องมาวินหรือไม่ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ